ค่ะต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast นะคะ พบกันทุกวันศุกร์เสาร์และศุกร์เสาร์นี้ก็จะเป็นศุกร์เสาร์สิ้นปีต้นปี ซึ่งเป็นอะไรที่เหมือนเหมาะเจาะยังกระจับวางนะคะ เราก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของสิ้นปีเก่า และก็ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายของปี 2564 แล้วนะคะสำหรับใครที่ใช้ชีวิตมาในรูปแบบไหน ก็อย่าลืมล้าง energy ค่ะ เพื่อเตรียมตัวในการต้อนรับปีใหม่ แล้วก็โอกาสใหม่ๆในชีวิต ส่วนหัวข้อที่จะมาคุยกันในวันนี้มันจะไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ มันจะเหมือนเป็นการคุยเล่นเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการ เช็คทบทวนเนาะเวลาที่ผ่านมาตลอด 1 ปีในปี 2564 ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง มีเรื่องไหนที่เราอยากทำแล้ว ยังไม่ได้ทำหรือว่าทำเสร็จแล้วสำเร็จไปแล้วนะคะ เป็นเหมือนการ checklist น่ะซึ่งแม่หมอมินวานะคะก็จะชอบเช็คช่วงเวลาที่เหมือนสิ้นปีเก่าก่อนจะไปเริ่มต้นปีใหม่ ว่าปีที่แล้วปีนี้ที่กำลังจะหมดไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะที่เราได้เรียนรู้มาแล้วก็มี skill อะไรที่เราฝึกหัดนะคะจากการไปอบรม take course สัมมนาหรือว่าการไปฝึกปฏิบัติเพื่อตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านั้น แล้วก็มันมีอีกหลายอย่างนะคะที่เราสามารถจะเคลียร์พลังงานในช่วงปีเก่าที่ผ่านไป เพื่อเตรียมตัวขึ้นปีใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะปีเก่าปีใหม่มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก มันเป็นแค่เหมือนกับนิยามกับชื่อตั้งไว้เพื่อสมมุติให้เราได้เหมือนกับ มีเทศกาลเนาะ <laughs> ให้เราได้เรียนรู้อะไรสนุกๆกัน การไปทำกิจกรรมหรือว่าช่วงเวลาเทศกาลนะคะที่เรามีโอกาสในการได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับคนที่เรารักมันก็ทำให้เหมือนกับ มีอะไรที่เป็นสีสันของชีวิต ถึงแม้มันจะเหมือนกับวันเดิมๆที่ไม่ได้ต่าง แค่เพิ่มเติมคือตั้งชื่อว่ามันเป็นวันส่งท้ายปีเก่านะ แล้วก็เตรียมเคาน์ดาวน์กันนะคะ วันนี้ ส่วนในเรื่องของการมองชีวิตอย่างตระหนักรู้ที่เรากำลังจะมาพูดถึงของวันนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับการทบทวนตัวเองเนี่ย เป็นการตระหนักรู้ของชีวิตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะมองช่วงเวลาสิ้นปีเก่า เป็นการทบทวนชีวิตที่ผ่านมาตลอด1ปี แล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลาที่เราใช้นะคะ ส 365 ช่วงเวลานะคะที่มัน มองว่ามันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันยาวนานเนาะ1ปี แต่ว่าผ่านไปจริงๆอะแค่แป๊บเดียวเอง เรายังไม่ทันจะหายใจนะคะสำเร็จทุกสิ่งที่เราปรารถนา <laughs> ก็ครบ1ปีแล้วนะ ใครที่เหมือนตั้งต้นนะคะไว้ที่ปีใหม่ว่าจะตั้งเป้าหมายอันนู้นอันนี้อันนั้น แล้วก็รอวัดผลสิ้นปีว่าเราได้ทำมันจริงๆแค่ไหนทำสำเร็จกี่อย่างแล้วมีอะไรที่เรายังตกค้างหรือว่ามีอะไรที่เราได้ทำเพิ่มเติมนอกจากเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ไหม สิ่งนี้มันอาจจะเป็นเหมือนความเคยชินนะที่หลายๆคนอาจจะโอ้สิ้นปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่ตั้งเป้าหมายใหม่ แต่พอเรามองควบรวมเป็นระยะยาวนะคะเราตั้งเป้าหมายกับชีวิตแบบไหนกันบ้าง พอมาพูดเรื่องเป้าหมายชีวิตมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าโอ้มันไกลเนาะชีวิตทั้งชีวิตจะต้องตั้งเป้าหมายอะไรกันล่ะ บางคนก็อาจจะมองไประยะยาวนะคะเรามีบ้านหลังนึงมีรถ1คันมีแฟน1คนมีลูก1คน มีหมา1ตัว <laughs> อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นเป้าหมายชีวิตที่เหมือนกับ เป็นค่านิยมของสังคมที่มักจะคิดถึงกันนะคะ แต่ว่า ความจริงแล้วพอดแคสต์ความหมายชีวิตที่เราลงเอาไว้ก่อนสิ้นปีเนี่ย คือเรามีความตั้งใจอะค่ะว่าการให้เราตระหนักถึงความหมายจริงๆของชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพรวม และเป้าหมายชีวิตที่ชัดมากขึ้น เวลาที่เราเห็นภาพรวมของชีวิต เราจะรู้เลยว่าการที่เราจะตระหนักถึงข้างในตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เราจะสามารถจัดสรรนะคะทุกสิ่งในทุกๆปีของชีวิตเพื่อก้าวไปถึงเป้าหมายได้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ได้เลื่อนลอยนะ มันไม่ได้แค่ปีชนปีนะ มันคือภาพรวมชีวิตที่เราอยากมีนะ แต่สิ่งนี้ น้อยคนค่ะที่จะเข้ามาตระหนักรู้ภายใน เข้ามาค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต เข้ามายอมรับเงื่อนไขการเปลี่ยนแปลง เพื่อเข้าสู่เส้นทางที่เราต้องการจริงๆ เราจึงมักเลือกค่ะเส้นทางที่มันง่ายกว่าเส้นทางที่มัน normal นะคะ ชีวิตที่มัน ธรรมดาสามารถที่จะทำได้จริงแน่ๆ โดยที่เราไม่ได้ตระหนักว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า ส่งท้ายปีเก่านะคะ จึงอยากจะชวนมาตระหนักรู้มุมมองชีวิตและก็ เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆที่เราปรารถนาจะเปลี่ยนนะคะ หากเรารู้สึกว่ามันเป็น passion เป็นความหมายที่ลึกซึ้งกับข้างในของเราจริงๆ เราจะไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ หรือมันจะยาก หรือมันจะนู่นจะนี่จะนั่น ถ้าหากสุดท้ายแล้วคุณตระหนักถึงมันอย่างแท้จริง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ย ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ก็ไม่คุ้มที่จะเกิด ส่วนวิธีการที่จะหาความหมายของชีวิตให้เจอนะคะ ก็กลับไปฟังนะคะ พอดแคสต์มีหลาย EP เลย <laughs> น่าจะได้ค่าโฆษณาเยอะนะคะ <laughs> ก็มันเป็นเหมือนกับการที่ทำให้เราตระหนักรู้ทีละนิดนะคะว่าจริงๆแล้วความหมายชีวิตน่ะมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่เราเข้าใจนะ มันไม่ได้ต้องวิเศษพิสดารอย่างที่เราคิดกัน ถ้าคุณเลิกประดิษฐ์นะคะ เลิกประดิษฐ์สิ่งที่มันสวยงามภายในตัวเรา แล้วลองตระหนักเข้าไปให้ถึงตัวเราข้างในจริงๆว่าคุณเป็นใคร คุณชอบอะไร คุณสนุกกับสิ่งไหน บางครั้งความหมายชีวิตของคนหนึ่งคนนะคะ มันอาจจะเรียบง่ายกว่าชีวิตปัจจุบันที่เขามีอยู่ก็ได้นะ แต่ว่าการที่เราไม่ตระหนักถึงความหมายในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าของชีวิตจริงๆ การใช้ชีวิตของเรามันจะผ่านไปวันๆนะคะ มันจะผ่านไปปีแล้วปีเล่า ผ่านไปกับการตั้งโจทย์ชีวิตในสิ่งที่เป็นข้างนอก ซึ่งมันก็คือเปลือกของอัตตาตัวตน คือสิ่งที่สังคมเขายอมรับ คือสิ่งที่คนรอบข้างเขาผลักให้เราทำ แต่ข้างในมันกลับไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ตอบโจทย์ในใจของเราเลย การที่เรามาค้นหาความหมายชีวิตก่อนสิ้นปีนะคะ มันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นค่ะว่าสุดท้ายแล้ว การที่เราจะค้นพบว่าชีวิตต้องการอะไร มันก็คือการกลับเข้ามารู้จักตัวเองให้มากขึ้น ตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญ และมีความหมายจริงๆจากภายในของเรา สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า การเกิดมาในภพชาตินี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าจริงๆ กับการมีชีวิตอยู่ในวิถีของเราเอง แต่โจทย์นี้ค่ะ การจะไปในวิถีของเราเองได้นั้น เราต้องปลดสิ่งที่ไม่ใช่วิถีของเราเองออกไป เราต้องวางเงื่อนไขที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อาจเป็นตัวเราอย่างแท้จริงได้ สิ่งที่ทำให้เราสับสนย้อนแย้งกับภายในของตัวเอง สิ่งที่ทำให้เราคิดว่ามันจะใช่ไหมนะ ทำไมชาวบ้านเขาไม่พูดอย่างนั้นนะ ทำไมสังคมเขาไม่ทำแบบที่เราคิดนะ เวลาที่เราพยายามจะเป็นตัวเองจริงๆ และเข้ามาตระหนักรู้ภายในอย่างแท้จริง มันมักจะมีคำถามของอัตตาตัวตน ว่าโลกเนี้ย เขาต้องการแบบนี้หรือเปล่า ว่าโลกเนี้ยเขาทำแบบนี้ไหม สิ่งที่เราคิดที่เราอยากทำ มันใช่ แบบที่สังคมเขาเป็นกันหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เราพยายามจะค้นหาตัวจริงของเราให้เจอ เราจะเจอแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ เราจะเจอแต่เงื่อนไขของอัตตา เงื่อนไขของตัวตน เงื่อนไขของสังคม ประเพณี คุณพ่อ คุณแม่ ญาติ พี่น้อง เพื่อน สังคม ชุมชน เพื่อนร่วมงาน อะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ใช่ตัวเรา แล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าอะไรคือตัวเรากันแน่นะ อะไรคือของเรากันแน่นะ อะไรคือชีวิตที่เราปรารถนากันแน่นะ คนส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากใช้ชีวิตตามความหมายและ passion นะคะ แต่เขาแค่ไม่รู้ว่ามันหากันยังไงนะ ไอ้สิ่งเนี้ย พอดแคสต์ปีหน้านะคะ น่าจะตอบคำถามได้ <laughs> ฝากไว้นะคะ เป็นลักษณะของการโฆษณานิดๆ คือมันเหมือนกับ การที่เราค้นหาความหมายบางครั้งมันจะไปติดอัตตาตัวตน แล้วก็สิ่งที่เราเรียนรู้มา ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราจะไปในชีวิตของเราเองเนี่ย มันไม่รู้เลยว่าอันไหนคือสิ่งที่เราเลือก อันไหนคือสิ่งที่โลกนิยามไว้ ให้เราเป็น มันจะเกิดความสับสนค่ะ จนบางครั้งเรารู้สึกว่าคิดไปก็ปวดหัว ทำงานหาตังค์หาสามีแล้วก็มีครอบครัวก็จะได้จบ ก็จะได้มี passion แบบชาวบ้านเขา แต่ว่า ลึกๆในใจอ่ะ เราเชื่อนะว่าทุกคนมีความเป็น เอกลักษณ์ส่วนตัว เรามีความเป็นตัวตนของเราเองจากข้างใน ที่มันพิเศษและแตกต่างกันมากๆ และสิ่งนี้ มัน เป็นเจตจำนงที่เราเลือกเองได้ ตัวตนอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงหรือว่าถาวรนะคะ แต่ว่าตัวตนที่เราเลือกเองได้เนี่ย มันมี แล้วสิ่งที่ ทำให้เรารู้สึกถึง การมีตัวตนในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเราอ่ะ มันคืออิสระและการตระหนักรู้ถึงเจตจำนงในการเลือกเนี่ยแหละ การที่เราเลือกในการสรรสร้างชีวิตของเราเอง การที่เราจะรู้สึกถึงอิสรภาพจริงๆในการตระหนักรู้ตัวตน มันคือ การวางเงื่อนไขอะค่ะ วางเงื่อนไขของ สิ่งที่คนอื่นสร้างไว้ แล้วลองเปิดใจมองตัวเองจริงๆดู วางความต้องการของคนรอบข้างลงก่อน วางประเพณีศาสนาที่คุณยึดถือลงก่อน วางความเชื่อดั้งเดิมของคุณลงก่อน แล้วลอง มองเข้าไปข้างในตัวเองชัดๆ ตัวตนภายในของคุณนะคะ มีอะไรอยู่ในนั้น มีความชอบแบบไหน มีความต้องการแบบไหน อะไรคือความสุขที่คุณรู้สึก ครั้งสุดท้าย อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีความหวังทุกครั้งที่ได้ทำมัน นิยามเหล่านี้นะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ ลักษณะของการงานหรือว่า งานอดิเรกก็ได้นะ อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ อาจจะหมายถึง ช่วงเวลาดีๆในชีวิต ทั้งหมดมันจะหล่อหลอมให้เราเห็น ความเป็นตัวเรา ที่มีอยู่ เมื่อเราวางเหตุปัจจัยข้างนอก ที่พยายามจะดันให้เราไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ สุดท้ายแล้วนะคะ การตระหนักรู้ตัวเองเนี่ย มันต้องวางให้เป็นนะ มันต้องวางสิ่งที่ไม่ใช่ ความปรารถนาของเรา วางสิ่งที่ไม่ใช่ การตระหนักรู้จากภายในของเรา แล้วมันก็จะซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ เมื่อเราวางเงื่อนไขของทางโลกลงไปเรื่อยๆ วางเงื่อนไขของคนรอบข้างลงไปเรื่อยๆ การใคร่ครวญตัวเราเองอ่ะ มันจะเห็นความชัดเจนของความไม่เที่ยงภายในมากขึ้น มันจะเห็นว่าเราคล้อยตามคนอื่น ในแบบที่เราไม่ตระหนักรู้เลยว่า มันใช่สิ่งที่เราต้องการไหม มันใช่สิ่งที่ดีกับเราไหม มันใช่โอกาสของเราไหม การวางเงื่อนไขชีวิตนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่มึนงงมากในช่วงแรกสำหรับใครที่ไม่ได้เข้า สายของการวิปัสสนามาก่อน หรือว่าเพิ่งจะเข้ามาสายจิตวิญญาณ กับการตระหนักรู้ภายในใหม่ๆนะคะ มันจะสับสน เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรคือตัวเรา อะไรคือพ่อคือแม่ของเรา อะไรคือเพื่อนของเรา อะไรคือสังคมของเรา สิ่งที่รวมกันอยู่เป็นตัวเราอะค่ะ มันไม่ได้มีแค่ตัวเราหรอก มันมีสารพัดคนรอบตัวเรา มาสั่งสมอยู่ภายในตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว บางครั้งเราไม่ได้ชอบสิ่งที่พ่อกับแม่ตัดสิน หรือว่าเขาเป็น หรือเขามองให้เราเป็น แต่เรากลับไปเห็นนะคะว่า เราก็มีอะไรที่เหมือนกันกับพ่อแม่ กับครอบครัว กับญาติพี่น้อง ถ้าหากเราไม่เคยกลับเข้ามาตระหนักรู้ภายใน เราจะไม่รู้เลยค่ะว่ามันมีอะไรรวมอยู่ในตัวเราบ้าง เราอาจจะรู้สึกเกลียดโกรธดิ้นรนอยู่ภายใน แต่เราไม่เห็น ว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีที่มาที่ไปจากตรงไหน ช่วงเวลาสิ้นปีนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากในการกลับมาใคร่ครวญตัวเอง แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆ มันคือตลอดทั้งชีวิตหลังจากนี้อะค่ะ สิ่งที่เรากลับมาสืบค้นตระหนักรู้ภายในตัวเรา เพื่อถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ เข้ามาค้นหาตัวจริงภายในของเราสักที มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะสำหรับตลอดทั้งชีวิต ไม่ใช่แค่ช่วงสิ้นปีเก่าต้นปีใหม่ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ตระหนักรู้ว่าข้างในคุณกำลังสร้างอะไรไว้ กำลังไปหยิบนิสัยของใครมา ไปหยิบตัวตนของใครมาเก็บไว้กับตัวคุณเอง คุณก็จะสับสนกับชีวิตไปเรื่อยๆ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ อะไรคือสิ่งที่คนรอบข้างต้องการ แล้วตกลงแล้วอันไหนคือตัวฉัน อันไหนคือสิ่งที่ฉันจะตัดสินใจได้ การกลับมาตระหนักรู้แล้วก็เข้าใจทุกๆความคิด ทุกๆการกระทำ ทุกๆลักษณะนิสัยของเรา มันจะช่วยให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเราเอง เพราะว่าความจริงแล้วนะคะ เราก็ไม่มีตัวเราอยู่จริง สุดท้ายแล้วตัวเราที่เราเคยคิดว่า มันคือตัวเรา คือรูปลักษณ์ของเรา คือเอกลักษณ์ของเรา มันก็แค่สิ่งที่เราไปหยิบยืมจากคนรอบข้างมา มันก็แค่สิ่งที่เราไปหยิบยืมจากสังคมมา อย่างละนิดอย่างละหน่อย เอามาหล่อหลอมเป็นตัวเราเอง การที่เราจะเห็น ว่าสิ่งเหล่านี้มันมาจากที่อื่นๆ มันก็คือการที่เราวางความคิด แล้วลองเปิดใจมองค่ะ ว่ามันมีอะไรที่เราเห็น ว่าเราไปเอามาจากคนอื่นบ้าง แล้วมีอะไรที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะกับเราแล้วในตอนนี้ เราควรจะเปลี่ยนแปลง อะไร ที่ไม่เหมาะสมให้เป็นไปในรูปแบบไหน เพื่อให้เราสามารถเติบโต แล้วก็มีความสงบสุขสันติจากภายในอันแท้จริง สิ่งเหล่านี้จะสงบได้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สิ่งที่ไม่สงบข้างในนั้น มันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ หลายอย่างในช่วงเวลาของชีวิตที่ผ่านมาค่ะ เรามักจะมองเห็นและเข้าใจสิ่งรอบข้าง แต่การมองเห็นภายในเนี่ย มันแทบจะไม่มีการกลับเข้ามาดูกันเลย การมองเห็นภายใน การเห็นจริงในตัวเราเอง การรู้จักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่แค่รู้ว่าเราชื่ออะไร เราเป็นลูกใคร เราอยู่ประเทศไหน เราทำงานอะไร อันนั้นเป็นแค่ตัวตนภายนอก แต่สิ่งที่อยู่ข้างในจริงๆ อย่างเช่น เราไม่รู้ว่า เราโกรธทำไม เราเกลียดเพราะอะไร เราไม่ชอบสิ่งนั้นทำไม เราชอบสิ่งนั้นทำไม เราใช้ชีวิตตามแพทเทิร์นของสังคม หรือเรากำลังใช้ชีวิตตามเจตจำนงของตัวเราเอง เรามีความสุข เพราะสิ่งที่เรารู้สึกจากข้างในจริงๆ หรือว่าเราแค่สุข เพราะสิ่งที่โลกบอกว่านี่คือความสุข ยังไม่นับเรื่องของร่างกายสังขารนะคะ ที่เราไม่รู้ว่า เรามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้ว่าเส้นผมของเราขาวไปแล้วกี่เส้น เส้นผมของเรายาววันละกี่เซน ผมบนหัวมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะ ที่เราไม่รู้เลยในตัวเราเอง เราไม่รู้ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ ไม่รู้ทั้งอารมณ์ข้างในที่เกิดดับตลอดเวลา ไม่รู้ทั้งร่างกายข้างนอกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราแค่มโนกันไปว่าสิ่งที่ตามองเห็น แปลว่ามันไม่ได้เปลี่ยน แต่ความจริงแล้วทุกๆวันนะคะ เดือนและปี มีการเปลี่ยนผันอยู่ทั้งภายในและภายนอกของเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในจิตความคิดในหัว หรือว่าสภาพร่างกายสังขารนะคะ หากเราหมั่นที่จะตระหนักรู้ เฝ้าดูและสังเกตมันจากความตั้งใจจริงๆ ที่จะสำรวจโลกภายในของเราเอง เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับเราเสมอ ยิ่งเราตระหนักรู้มากเท่าไหร่ เรายิ่งยอมรับและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงมากเท่านั้น เรายิ่งเห็นความเป็นจริงในการเป็นไปของโลกใบนี้นะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกไม่ได้ต่างจากข้างในค่ะ เมื่อไหร่ที่เราตระหนักรู้ในตัวเอง เราจะยิ่งเข้าใจสภาพแวดล้อมและสิ่งที่เป็นไปข้างนอกมากขึ้น เพราะงั้นคลิปส่งท้ายปีเก่านะคะ คิดว่าเนื้อหาจะไม่หนักแล้ว <laughs> เอาเป็นว่ามันเหมือนเป็นการชักชวนนะคะ ให้เราลองตระหนักรู้ในสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ ตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมานะคะ หรือไม่ก็สั้นๆก็ได้ใน1ปีที่กำลังจะผ่านไปนี้นะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะที่เกิดขึ้นกับเรา มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้เปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็น ความคิดทัศนคติเรื่องราวในชีวิต การเลือกนะคะ เส้นทางต่างๆในชีวิตของเรา ช่วงเวลาที่ผ่านมา มันอาจจะมีสิ่งที่เราเห็นแบบเด่นชัดเลย หรืออาจจะมีอะไรที่แอบแฝง เมื่อเราค่อยๆสืบค้น เราอาจจะเห็นมันมากขึ้น ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงตลอด1ปีที่ผ่านมานี้นะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างแน่ๆนะคะ แต่ว่าบางครั้งเราเหมือนกับเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เราอาจจะไม่ได้รู้ หรือไม่ได้ตระหนักถึงว่านั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเรานะ ว่านั่นคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเรานะ สิ่งนี้นะคะ มันอาจจะช่วยได้มากๆ ในช่วงเวลาปีถัดไป หลังจากนี้ไปจนถึงชีวิตหลังจากนี้นะคะ จากการที่เราตระหนักถึง ใคร่ครวญถึง ช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิต แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา การแปลเปลี่ยนภายใน การแปลเปลี่ยนภายนอก สิ่งต่างๆที่เราอาจจะสังเกตเห็นได้ชัด หรืออาจจะยังไม่เคยสังเกตมันมาก่อน มันจะช่วยให้เราเห็นความเป็นไปของเราใน1ปี ได้ชัดมากขึ้น แล้วการเตือนสติในปีถัดไปเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่า เราพลาดอะไรปีนี้ไปบ้าง อะไรที่เราควรจะเก็บ ให้ได้ในปีหน้า และอะไรกันนะ คือสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ และสิ่งที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นใหม่ ที่เราปรารถนา แต่สิ่งนี้ก็ต้องระวังนะคะ หากมันเป็นตัวเราที่ปรารถนาในแบบที่ ไม่ใช่ตัวเราจริงๆ แต่เป็นสิ่งที่อัตตาหล่อเลี้ยงเอาไว้ ข้างในของเราอาจจะไม่ได้รู้สึกมีความสุขกับมันจริงๆก็ได้ เพราะงั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าข้างในมันว่างเปล่า แม้ข้างนอกจะมีมากมาย ให้ลองกลับมาตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงภายในของเรานะคะ ว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม หรือเราแค่ มองความต้องการของคนอื่น และสิ่งแวดล้อมภายนอก แล้วดึงมันเข้ามาเป็นชีวิตของเรา ยิ่งเราหมั่นใคร่ครวญนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต บ่อยเท่าไหร่ เราจะยิ่งเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยมองเห็น หรือมองข้ามไป ชัดขึ้นเท่านั้น เพราะงั้นการตระหนักรู้นะคะ ไม่ได้ทำแค่ช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเวลาตลอดทั้งชีวิตนะคะ ที่คุณสามารถกลับมาใคร่ครวญตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง ทั้งภายในและภายนอก เรื่องราวต่างๆที่อยู่ข้างในที่คุณอาจจะไม่เคยสืบค้น หรือเรื่องราวต่างๆที่อยู่ข้างนอกที่คุณอาจจะไม่เคยสังเกตมันอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเห็นรายละเอียดของชีวิต ความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็สิ่งที่เราเผลอหยิบ มาหล่อเลี้ยงอัตตาตัวตน ในแบบที่เราไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นเจตจำนงที่เราปรารถนา จะสรรสร้างมันจริงๆ การแยกความรู้สึกนะคะ มันจะช่วยให้เราเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เราปรารถนา อะไรคือสิ่งที่เราไปยึดถือมาจากข้างนอก และอย่าลืมว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงเสมอค่ะ ในวันนี้ที่เราคิดว่าการเป็นเราแบบนี้ดีที่สุดแล้ว ในวันถัดไปมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมก็ได้ อย่ายึดติดกับสิ่งที่เราได้ตระหนักรู้นะคะ ยิ่งรู้เท่าไหร่ ยิ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น ยิ่งเรายึดเท่าไหร่ เรายิ่งเจ็บปวด แล้วก็อยู่กับความรู้สึกที่ ฝืนทนต่อความเป็นจริงเท่านั้น การจะตระหนักรู้ข้างในตัวเราได้ เราต้องยอมปล่อยเงื่อนไขอัตตาตัวตนที่เรายึดไว้เหนียวแน่น เพราะมันจะทำให้เรามองไม่เห็นโลกแห่งความเป็นจริง ที่มีการแปลเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ที่มีตัวเราในวันที่แล้ว ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ยิ่งเราอยู่กับคลื่นของการเปลี่ยนแปลงได้มากเท่าไหร่อะค่ะ เรายิ่งไหลไปตามกระแสของมันได้สนุกเท่านั้น ชีวิตหลังจากนี้นะคะ ยิ่งเราตระหนักรู้การเปลี่ยนแปลง ยิ่งยอมรับการเปลี่ยนแปลง เรายิ่งสนุกกับการเปลี่ยนแปลง และการหล่อหลอมตัวตนใหม่ของเราเรื่อยๆ โดยที่เราจะตระหนักถึงเสมอว่าอะไรคือสิ่งที่เราหยิบเราเลือก เพื่อมาหล่อหลอมเป็นตัวเรา มันจะไม่ใช่สิ่งที่เราไปจำใครมา หรือไปทำตามโดยไร้เหตุผล แต่เป็นสิ่งที่เราตระหนักถึงเจตจำนงในการเลือก และการสรรสร้างของเราจริงๆ อย่าให้ชีวิตนี้ของคุณถูกใช้เพื่อเป็นตัวตนของคนอื่นนะคะ กลับมาตระหนักรู้ถึงมุมมอง การมีชีวิตอยู่ ความหมายของชีวิต และยอมรับทุกเหตุปัจจัยของการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะเห็นว่าทั้งโลกภายนอกและโลกภายในมันคือสิ่งเดียวกัน สิ่งไหนที่เรามองภายในตัวเอง เราจะเห็นสิ่งนั้นภายนอกเช่นเดียวกัน แล้วสิ่งไหนที่สะท้อนภายนอก มันย่อมเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้จากภายในเช่นเดียวกัน ยิ่งตระหนักรู้มากเท่าไหร่ ชีวิตยิ่งมีสีสันมากเท่านั้นค่ะ มันจะทำให้คุณไม่ติดกรอบกับสิ่งที่เราเคยสับสน ย้อนแย้ง แล้วก็ไม่เข้าใจ มันจะทำให้เราเห็นจริงทั้งภายนอกและภายในมากขึ้น ทิ้งท้ายนะคะ สิ้นปีนี้ก่อนเข้าดาว ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบพบเจอกับความสุข ความสนุกในชีวิต และก็อรรถรสนะคะ ในการเรียนรู้เส้นทางของชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นด้านขาว ด้านดำ ด้านมืด หรือด้านสว่าง เมื่อเราไม่ตัดสินและยืนอยู่ตรงกลางด้วยความเข้าใจ คุณจะเป็นด้านไหน คุณก็จะไม่พบกับความทุกข์ค่ะ เพราะคุณเข้าใจว่าทุกสิ่ง มันก็คือตัวคุณ ทุกการเปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งที่เราเลือก ทุกการเปลี่ยนแปลง ก็คือสิ่งที่เราตระหนักถึงและสรรสร้างมันขึ้นมา เมื่อไหร่ที่คุณหมั่นตระหนักรู้ภายใน คุณจะรู้ว่าอำนาจในการเลือกและการสร้าง และการยอมรับความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกด้านไหนก็ตามนะคะ รักชอบเกลียดชังโกรธแค้น มีความสุขปิติยินดี คุณคือคนที่มีอำนาจในการเลือกรับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต ยิ่งมีชีวิตที่ตื่นรู้และตระหนักถึงภายในตัวเองมากเท่าไหร่ ชีวิตหลังจากนี้ยิ่งมีอะไรหลายๆอย่าง ที่คุณจะได้สนุก enjoy นะคะ กับการเติบโตในเส้นทางของตัวคุณเอง ที่เป็นตัวคุณจริงๆมากเท่านั้น ขอให้เปิดใจค่ะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลง แล้วชีวิตของคุณจะเจอแต่โชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตและตัวตนที่เป็นคุณอย่างแท้จริง ในสิ่งที่คุณเลือกสรรสร้างไว้กับตัวเอง โชคดีมีความสุขส่งท้ายปีเก่าค่ะ แล้วไปเจอคลิปปีใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เตรียมตัวเขาดาวสู่ปี 2565 ไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ